ลองหลับตาลงชั่วขณะ จินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ท้องฟ้าเริ่มเผยสีทองอ่อนๆของแสงอรุณ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ให้ไหวเอนเบาๆ เสียงนกตัวเล็กๆ ขับขานทักทาย ราวกับโลกทั้งใบกำลังค่อยๆตื่นขึ้น และในห้วงขณะนั้น คุณเองก็กำลังหายใจเข้าอย่างแผ่วเบา เหมือนการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์ ลมหายใจนี้ไม่ใช่เพียงแค่อากาศ แต่มันคือสะพานเล็กๆ ที่เชื่อมคุณเข้ากับจักรวาลกว้างใหญ่ ทุกครั้งที่คุณหายใจ คุณกำลังรับพลังชีวิตที่หมุนเวียนมาหลายพันปี ลมหายใจที่ครั้งหนึ่งเคยผ่านป่าเขียว เคยอยู่ในมหาสมุทร เคยไหลเวียนอยู่ในหมู่ดาว และวันนี้มันมาถึงตัวคุณ เพื่อบอกว่าคุณคือส่วนหนึ่งของทั้งหมดนี้ บางทีเรามักลืมไปว่า ทุกวันคือโอกาสใหม่ ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นกิจวัตรเดิมๆ แต่คือการได้กลับมาจับมือกับจักรวาลอีกครั้ง ได้สานสัมพันธ์กับพลังอันยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ในใจที่สงบ เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ทุกเช้า จักรวาลก็ส่งสัญญาณมาบอกเราว่า นี่คืออีกหนึ่งโอกาสที่เธอจะได้เริ่มต้นใหม่ และได้เชื่อมต่อกับฉันอีกครั้ง เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาวนับพันกำลังส่องแสงพร่างคราว เราอาจคิดว่าจักรวาลอยู่ไกลเกินเอื้อม เป็นเพียงภาพสวยงามที่เรามองดูจากโลกใบเล็กๆนี้ แต่แท้จริงแล้ว จักรวาลไม่ได้อยู่ห่างไกลไปไหนเลย มันอยู่ในทุกลมหายใจที่คุณกำลังสูดเข้าออก มันอยู่ในจังหวะการเต้นของหัวใจ ที่ยังคงเคลื่อนไหวสอดประสานไปกับจังหวะการเต้นของดวงดาว และมันอยู่ในแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาสัมผัสผิวกายคุณ เติมพลังงานให้ทุกเซลล์ตื่นขึ้นอีกครั้ง ในความเงียบสงบของธรรมชาติ คุณจะพบว่าไม่มีสิ่งใดแยกขาดจากกันจริงๆ แม่น้ำที่ไหลไม่เคยไหลเพียงเพื่อตัวเอง มันไหลเพื่อเติมเต็มทะเลสาบ เพื่อไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ต้นไม้ที่ยืนต้นสูงไม่ได้ยืนอย่างโดดเดี่ยว แต่รากของมันสอดประสานกับผืนดิน และดินนั้นก็มีแร่ธาตุที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเศษฝุ่นจากดวงดาว บรรพบุรุษของเราเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ในดินแดนอินเดียโบราณ พวกเขามีแนวคิดที่ลึกซึ้งว่า อาตมัน หรือวิญญาณของมนุษย์ แท้จริงแล้วคือภาพสะท้อนของพรหมัน หรือจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล พูดง่ายๆก็คือ สิ่งเล็กๆที่อยู่ในตัวเรา คือเงาสะท้อนของสิ่งใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งจักรวาล ในอียิปต์โบราณ พวกเขามองว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงเนื้อหนังที่เดินอยู่บนผืนดิน แต่คือดวงดาวที่เดินอยู่บนโลก ทุกคนต่างถือแสงแห่งจักรวาลอยู่ภายในตัว ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ส่วนชาวมายา ทุกพิธีกรรม ทุกการเต้นรำ ทุกการเคลื่อนไหว ล้วนไม่ใช่เพื่อความบันเทิงหรือพิธีการเท่านั้น แต่คือการย้ำเตือนถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างชีวิตเล็กๆของมนุษย์ กับจักรวาลที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ถ้าสังเกตดีๆ คำสอนทั้งหมด แม้จะต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ต่างกาลเวลา แต่กลับชี้ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือมนุษย์ไม่เคยแยกขาดจากจักรวาลเลย เราคือภาพสะท้อนเล็กๆของมัน เหมือนหยดน้ำที่ดูเหมือนเล็กจิ๋ว แต่หยดน้ำหนึ่งหยดก็มีทั้งความใส ความเย็น และการเคลื่อนไหว ไม่ต่างอะไรจากมหาสมุทรทั้งหมด และเมื่อคุณเริ่มตระหนักถึงความจริงข้อนี้ ชีวิตประจำวันของคุณจะเปลี่ยนไปทันที ลมหายใจหนึ่งครั้งจะไม่ใช่แค่การสูดอากาศเพื่ออยู่รอด แต่จะกลายเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานกับจักรวาล หัวใจที่เต้นอยู่ทุกวินาที จะไม่ใช่เพียงการทำงานของร่างกาย แต่คือเสียงสะท้อนของจักรวาลที่กำลังเต้นอยู่ในตัวคุณ ดังนั้น จักรวาลไม่ได้อยู่ไกลโพ้น ไม่จำเป็นต้องเดินทางหลายพันปีแสงเพื่อค้นหา เพราะมันอยู่ตรงนี้ อยู่เดี๋ยวนี้ อยู่ในทุกสิ่งที่คุณมองเห็น อยู่ในทุกสัมผัสที่คุณรู้สึก และอยู่ในตัวคุณเองเสมอมา ครั้งหนึ่ง มีนักเดินทางผู้หนึ่ง เขาออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อค้นหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ที่สุด เขาเดินทางไปยังภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน หวังว่าจะได้พบพลังงานอันเก่าแก่ที่สุด พลังที่อาจซ่อนตัวอยู่ในความเงียบสงัดของยอดเขา เขาเดินทางเข้าสู่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ใต้แสงแดดที่แผดเผา เพื่อค้นหาความลับที่อาจฝังตัวอยู่ในผืนทรายอันไร้ที่สิ้นสุด เขาเดินทางไปยังวิหารโบราณที่งดงาม เพื่อเฝ้ารอเสียงกระซิบจากเหล่าเทพเจ้า เพื่อจะได้คำตอบบางอย่างที่หัวใจโหยหา แต่ไม่ว่าที่ใด เขากลับพบเพียงความเงียบงัน ไม่มีคำตอบ ไม่มีสิ่งใดปรากฏตามที่เขาคาดหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเขาหยุดพักอยู่ริมธารน้ำเล็กๆ สายน้ำนั้นใสสะอาด นิ่งพอที่จะสะท้อนภาพของเขาเอง และในห้วงขณะสั้นๆนั้น เหมือนมีเสียงบางสิ่งกระซิบขึ้นในใจว่า เจ้ามองหาความมหัศจรรย์มาตลอดทั้งชีวิต แต่เจ้าไม่เคยหยุดเพื่อมองลึกเข้าไปในตัวเองเลย ในขณะนั้นเองเขาเข้าใจได้ทันที ว่าความมหัศจรรย์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่บนภูเขาสูง ไม่ได้อยู่ในทะเลทรายลึก และไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ที่ใดเลย แต่มันอยู่ในจิตใจของเขาเอง อยู่ในความเงียบที่รอให้เขาได้ฟัง อยู่ในเงาสะท้อนที่รอให้เขาได้มอง และตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งใดอีก เพราะเขารู้แล้วว่า ทุกก้าวที่เดิน ทุกลมหายใจ ทุกการเต้นของหัวใจ ล้วนการเดินทางเข้าสู่จักรวาลภายในของตัวเขาเอง จักรวาลก็เป็นเช่นนั้น มันเหมือนสายน้ำที่เริ่มจากหยดฝนเล็กๆ บางหยดตกลงมาบนยอดภูเขาสูง แล้วค่อยๆไหลลงมาตามหน้าผา กลายเป็นสายน้ำเย็นใส บางหยดซึมหายเข้าไปในผืนดิน เดินทางอย่างเงียบเชียบอยู่ใต้โลก รอวันที่จะโผล่ขึ้นมาเป็นบ่อน้ำหรือธารน้ำเล็กๆ บางหยดรวมตัวกับสายธารใหญ่ แล้วกลายเป็นแม่น้ำที่เชี่ยว กว้างไกลและมีพลัง แต่ไม่ว่ามันจะเริ่มต้นที่ไหน ทุกหยดฝนต่างก็มีปลายทางเดียวกัน คือการกลับคืนสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากที่ไหน หรือกำลังเผชิญอยู่กับสิ่งใดในเวลานี้ ทุกเส้นทางที่คุณเดิน ทุกประสบการณ์ที่คุณเจอ ไม่ว่าจะสุข เศร้า สมหวัง หรือผิดหวัง ล้วนกำลังพาคุณย้อนกลับไปสู่จักรวาลเสมอ เพราะแท้จริงแล้ว เราคือหยดน้ำเล็กๆ ที่ไม่เคยแยกขาดจากมหาสมุทรเลย ถึงแม้เราจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหมือนหลงทาง แต่เบื้องลึกของหัวใจ เรายังคงเชื่อมโยงกับความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด บางที สิ่งที่คุณต้องทำอาจไม่ใช่การดิ้นรนค้นหา แต่คือการหยุดมอง แล้วคุณจะเห็นว่า ทุกสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเล็กๆ ที่กำลังพาคุณกลับบ้าน กลับไปสู่ความสมบูรณ์แบบที่จักรวาลได้สร้างไว้ให้แล้ว ตั้งแต่เริ่มแรก และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ลองเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสงบ ก่อนที่เท้าแต่ละข้างจะแตะพื้น ก่อนที่โรคภายนอกจะดึงเราเข้าไป ให้ใช้เวลาเพียงชั่วขณะ ตั้งจิตของคุณให้ชัด ถามตัวเองอย่างนุ่มนวลว่า วันนี้ฉันอยากเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างไร จากนั้นหายใจเข้าช้าๆ และลึก รู้สึกถึงอากาศที่ไหลผ่านจมูก ไหลไปทั่วปอด เข้าสู่ทุกเซลล์ของร่างกาย แล้วหายใจออกอย่างสบาย ปล่อยความคิดที่กังวล ความรู้สึกติดขัด หรือความเร่งรีบออกไป ในลมหายใจนี้ คุณรับรู้ว่า พลังงานจักรวาลอยู่ในตัวคุณ ไม่ใช่เพียงแนวคิด แต่เป็นความจริงที่สัมผัสได้ในหัวใจ เมื่อคุณก้าวออกไปนอกบ้าน ลองมองท้องฟ้า มองดวงอาทิตย์ที่สาดส่อง แสงจันทร์ที่นวลนุ่ม หรือดาวดวงเล็กที่ส่องประกาย คุณจะรู้สึกได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่า เหมือนหยดน้ำที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกับมหาสมุทร ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกการกระทำล้วนมีผลสะท้อนต่อจักรวาลในแบบเล็กๆของมันเอง แต่การเชื่อมต่อจักรวาลไม่ได้อยู่แค่ในช่วงเวลาพิเศษ มันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที เพียงแค่คุณอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรู้สึกนี้ อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า อยู่กับเสียงหัวใจของตัวเอง อยู่กับเต้นของโลกที่หมุนไปเรื่อยๆ นี่แหละคือสะพานที่พาเรากลับไปสู่จักรวาล บางที สิ่งที่เรียบง่ายที่สุดอาจเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด การตื่นขึ้นมาด้วยใจสงบ การหายใจลึกๆ การมองท้องฟ้า การอยู่กับปัจจุบัน ทุกอย่างล้วนเป็นประตูสู่จักรวาล และทุกประตูนี้เปิดอยู่เสมอ รอเพียงคุณที่จะก้าวเข้ามา ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา มนุษย์ได้เงยหน้ามองท้องฟ้า และตั้งคำถามกับดวงดาวว่า เราคือใคร และเรามีความสัมพันธ์กับจักรวาลอย่างไร คำถามนี้เดินทางข้ามกาลเวลา ถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ถูกบันทึกเป็นถ้อยคำ คัมภีร์ และคำสอน โดยเหล่าปรมาจารย์ในหลายอารยธรรม แม้ภาษาแตกต่าง แม้วัฒนธรรมจะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ สาระสำคัญกลับคล้ายกัน ราวกับเสียงสะท้อนเดียวกัน ในศาสตร์โบราณของตะวันตก มีวลีที่เป็นดั่งหัวใจว่า As above, so below. As within, so without. สิ่งที่อยู่เบื้องบน สะท้อนสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง สิ่งที่อยู่ภายใน สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายนอก ถ้าใจของเราปั่นป่วน โลกที่เรามองเห็นก็สับสนไปด้วย แต่ถ้าใจของเราสงบ โลกที่เรามองเห็นก็พลันชัดเจน งดงาม และเต็มไปด้วยความสมดุล ในขณะที่ทางฝั่งตะวันออก พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่ากาย ไม่ว่าจิต ไม่ว่าธรรมชาติ ล้วนเป็นอนัตตา และล้วนเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างเราและเขา ไม่มีเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างมนุษย์และจักรวาล ทุกสิ่งล้วนเป็นเครือข่ายแห่งการพึ่งพาอาศัย เหมือนใยบางๆที่โยงถึงกันหมด เมื่อหนึ่งสั่นไหว อีกทั้งหมดก็สะเทือนตามไปด้วย และนี่เองคือความลับที่บรรพบุรุษพยายามสื่อสารกับเราเสมอมา ว่ามนุษย์และจักรวาลไม่เคยแยกขาดจากกันเลย แต่คือการสะท้อนที่เคลื่อนไหวร่วมกันในทุกลมหายใจ ในอินเดียโบราณ เหล่าโยคีและปราชญ์ได้กล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่า อาตมัน อาตมันคือดวงวิญญาณภายในของมนุษย์ ส่วนพรหมันคือจิตวิญญาณสูงสุดของจักรวาล พวกเขาเชื่อว่า อาตมันและพรหมันแท้จริงแล้วไม่เคยแยกจากกัน มันคือสิ่งเดียวกันทั้งหมด แต่เรายังไม่ตระหนักรู้ แม้ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็ยังมองว่า สายลมที่พัดพา แสงดาวที่ส่องประกาย หรือเสียงน้ำตกที่ก้องกังวาน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกตัวตน แต่คือครอบครัวเดียวกัน คือเครือญาติแห่งจักรวาล คำสอนจากทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์อินเดีย โยคีโบราณ หรือชนเผ่าธรรมชาติ ต่างพูดสิ่งเดียวกัน ว่าจักรวาลภายนอก คือภาพสะท้อนของจักรวาลภายใน และเมื่อเราเริ่มเรียนรู้ที่จะหันกลับมามองลึกเข้าไปข้างใน เราจะพบว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย แต่มันอยู่ตรงนี้ในดวงใจของเราเอง ตอนนี้ลองวางทุกสิ่งที่อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ สมุด หรือแม้กระทั่งความคิดที่กำลังวนเวียนอยู่ในใจ ขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองได้พัก แค่สักครู่ก็ยังดี ค่อยๆจัดท่านั่งหรือท่านอนที่สบาย ให้ร่างกายได้ผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ ค่อยๆหลับตาลงอย่างอ่อนโยน แล้วค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมที่ไหลผ่านจมูก เคลื่อนเข้าสู่ปอด เหมือนคุณกำลังรับแสงแห่งจักรวาลเข้ามาสู่ภายในตัวคุณเอง แล้วค่อยๆ หายใจออกช้าๆ พร้อมปล่อยความกังวล ปล่อยความตึงเครียด ปล่อยความเร่งรีบที่แบกมาทั้งวัน ออกไปพร้อมกับลมหายใจนั้น ราวกับคุณกำลังวางกระเป๋าหนักๆลงข้างทาง ลองทำเช่นนี้อีกสักสองครั้ง หายใจเข้า รับพลังชีวิตใหม่ หายใจออก ปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป แล้วตอนนี้ลองถามตัวเองเบาๆในใจว่า ฉันกำลังเชื่อมต่อกับจักรวาลผ่านสิ่งใดอยู่บ้าง บางคนอาจรู้สึกถึงพลังงานอุ่นๆ ที่ห้อมล้อมรอบตัว บางคนอาจเห็นภาพของท้องฟ้า ดวงดาว หรือรอยยิ้มของคนที่รัก บางคนอาจเพียงแค่สัมผัสได้ถึงหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ และนั่นแหละคือจักรวาลที่กำลังเต้นอยู่ในตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรอพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เพราะแท้จริงแล้ว ทุกลมหายใจคือพิธีกรรม และทุกการตระหนักรู้ในปัจจุบัน ก็คือการได้เข้าเฝ้าจักรวาล เมื่อคุณรู้สึกพร้อม ค่อยๆ ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ กลับมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง พร้อมความรู้ใหม่ว่า จักรวาลไม่เคยหายไปไหน มันยังคงอยู่กับคุณ ในทุกลมหายใจ ในทุกการเต้นของหัวใจ และในทุกขณะของชีวิตคุณ ทุกวันจักรวาลกำลังมอบของขวัญให้เรา บางครั้งของขวัญนนั้นมาในรูปแบบของแสงอาทิตย์อุ่นๆ ยามเช้า ที่บอกกับเราว่า วันนี้คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางครั้งมันมาในเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก เสียงที่ทำให้หัวใจเราอ่อนโยน และเตือนเราว่า เรายังมีสายสัมพันธ์ที่งดงามกับชีวิตรอบตัว บางครั้งของขวัญนนั้นมาในลมหายใจธรรมดาธรรมดา ที่ยังคงไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เป็นการยืนยันว่าเรายังมีโอกาสที่จะรัก ให้อภัยและเติบโต แล้วบางครั้งมันมาในความเงียบสงบที่โอบล้อมหัวใจของเราไว้ ให้เราได้หยุดนิ่ง แล้วฟังเสียงจักรวาลที่กำลังเต้นอยู่ในตัวเรา การเชื่อมต่อกับจักรวาลไม่ใช่การออกไปตามหาความลึกลับไกลโพ้น แต่มันคือการหันกลับมา มองเห็นสิ่งที่ใกล้ที่สุด สิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในร่างกาย อยู่ในใจ และอยู่ในทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆของชีวิต ทุกวันที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา นั่นคือโอกาสใหม่ที่จักรวาลมอบให้ โอกาสที่จะได้รักมากขึ้น ได้ปล่อยวางสิ่งที่เคยหนัก และได้ก้าวเข้าใกล้ตัวตนแท้จริงของคุณอีกเพียงนิด และจงจำไว้เสมอว่า ไม่มีวันไหนเลยที่คุณถูกแยกออกจากจักรวาล แม้ในวันที่คุณรู้สึกเล็กเกินไป แม้ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก จักรวาลก็ยังคงหายใจไปพร้อมกับคุณ เต้นไปพร้อมกับหัวใจคุณ และคอยพาคุณกลับสู่ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นมาตั้งแต่แรก ทุกครั้งที่คุณเลือกอยู่กับปัจจุบัน ทุกครั้งที่คุณหายใจด้วยความรู้ตัว คุณไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ แต่คุณกำลังเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างแท้จริง ดังนั้นจงใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และวิญญาณที่เป็นอิสระ แล้วคุณจะค้นพบว่า จักรวาลไม่เคยอยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัวคุณ และอยู่ในทุกสิ่งรอบกายเสมอ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจักรวาลในช่วงเวลาไหนบ้าง ลองเล่าไว้ในคอมเมนต์สิคะ เพราะบางทีเรื่องราวเล็กๆของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้กับใครอีกหลายคน